นี่คือน้ำอ้อยสูตรโบราณไร้สารเพื่อสุขภาพมีวิธีการทำยังไงมาดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราคั้นน้ำอ้อยเสร็จแล้วเราจะมาต้มด้วยเตาถ่านประมาณ สอง ชั่วโมงรอให้เกิดฟองแบบนี้ปรับฟองในการต้มน้ำอ้อยจะมีอยู่ หก ฟองนะครับ ถึงฟองสุดท้ายก็คือน้ำเซาะทรายนะครับ ก็จะเป็นฟองแบบนี้ เสร็จแล้วก็ยกลงมาคนให้น้ำอ้อยเราค่อยๆเย็นตัวคนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ต้องอาศัยความอดทนทุกขั้นตอนน้ำอ้อยเพื่อสุขภาพถ้าทำอาหารได้หลากหลายเมนู เริ่มเซ็ตตัวแล้วเราก็จะมาเทลงในแบบพิมพ์ที่เราต้องการ ชอบแบบไหนก็หาซื้อมาทำได้นะครับ ต้องรีบเทนะครับ เพราะน้ำอ้อยเราแห้งเร็วมาก ในวันนี้เราใช้เป็นน้ำอ้อยคั้นสด สุพรรณบุรี ห้าสิบ เป็นการเพิ่มมูลค่าและถนอมอาหารให้เก็บได้นาน อ้อยเย็นตัวแล้วแกะออกมาก็จะได้แบบพิมพ์แบบนี้นะครับ หอมหวานชื่นใจไร้สารเคมี สำหรับขั้นตอนการทำอย่างละเอียดรอดูคลิปเต็มนะครับ